สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับช่องคิวคนดีรีวิวนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าปลาหมึกกระดองนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพ insert กันเลย ก็โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าหมึกกระดองแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมจะ คำแรกเลยโซยให้ดูนะครับตามสไตล์วัยรุ่นสุพรรณ นะตามแรกเลยเริ่มนวดกันเลย ส่วนตัวชอบกินนะกรึบๆอันนี้เราผมกินแบบเป็นเมี่ยงนะเนี่ย โคตรได้ปะ ได้ดิวัยรุ่นทุกคน ถั่วด้วยนิดนึง นี่ตามสูตรเมี่ยงนะเดี๋ยวผักเอาไว้แก้มแป๊บนึง โอ้โห ต้องบอกเลยว่าปลาหมึกพอเอาปลาหมึกมากินแบบเป็นเมี่ยงนะ รสชาติโคตรได้นะเพราะปกติผมไม่ค่อยกินแบบปลาหมึกแล้วก็กินเป็นเมี่ยงปกติกินคือกินสดๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย แต่บอกเลยรอบนี้ถือว่า โคตรได้ไปอีกคำหนึ่ง ขำๆนวดเหมือนเดิม คนเรามันต้องสไตล์นวดนะกรึบๆดี รอบนี้แบบว่าหน้าขนมจิ้มแก้มอะใส่เข้าไปเลย ปั๊บเข้าไปจิ้มน้ำจิ้มอีกทีนึง นี่คำโตๆนะครับ อร่อยไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อร่อย
มีกี่ก๊อปมีกี่ก๊อป ถ้าเป็นตามสไตล์คิวคนดีก็เป็น กรึบกรึบ ตามสไตล์คิวคนดีนะ ได้ว่ะ อ้าวเหรอ มานอนอะไรตรงนี้น่ะ นี่เดี๋ยวกล้องแพนไปหารอยดิ น้อยอยากกินเหรอ อ้าวไอ้ถีมาไงเนี่ย ไอ้ถีอยากกินเหรอ โอ้โห ลูกสมุนมาเว้ย เอาแก้มปลาหมึกไปคำ ตามสไตล์วัยรุ่นไทย กดได้กดได้ นะครับเราก็จะเอา ปลาหมึกอันนี้บอกเลยเดี๋ยวกล้องแพนมาน้ำจิ้มหน่อยครับน้ำจิ้มจะมี2แบบนะอันนี้น้ำจิ้มถั่ว จะออกแบบว่า รสไม่แซ่บเท่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแท้แต่ว่าเหมาะสำหรับการกินแบบว่าชิวๆอ่ะหวานๆอันนี้คือแซ่บ เพราะฉะนั้นเราจะเอาชิ้นจิ้มแซ่บก่อนเลยแบบแรก พอเราแซ่บนะ เราแซ่บน้ำจิ้มนะเราอะ นี่เลยผักชีอังกฤษ ครับเราลองน้ำจิ้มถั่วบ้างนะ รู้สึกว่าเริ่มจะเผ็ดแล้วแม่ทำน้ำจิ้มทีไรแบบ เผ็ดถึงใจนะไม่ไหว ได้ นี่เลยช้อนน้ำจิ้มกัดไปคำแรกเลย บอกเลยว่ารสชาติโคตรได้ปลาหมึกมันก็สดนะอันเนี้ย นี่ครับ ไปจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆเราลองต่อด้วยน้ำจิ้มแบบที่มันหวานๆดูนะว่าเราจะอยู่ได้หรือเปล่า ว้า โคตรได้ บอกเลยเมนูนี้โคตรเอาครับผม วัยรุ่นชอบวัยรุ่นเมนูนี้ ไปอีกสักคำหนึ่ง ให้มันชัดๆ บอกเลยว่าปลาหมึกโคตรเข้ากับแบบว่าคอนเซ็ปต์ channel เนาะ อร่อยแบบกรึบกรึบ ตามสไตล์วัยรุ่น ตามสไตล์วัยรุ่นต้องกินถั่ว เอ้ยได้ว่ะ ต้นหอมนะ นี่ เราจัดเลย กินไป กัดไป โคตรได้โคตรได้ Very good ก็ตัด มาอีกสักคำ เหมือนเดิมครับปลาหมึก อันนี้แบบบอกเลยว่าสดจัดนะ โคตรได้ ผักอีกสักคำขำๆ มานะครับ นี่ชิ้นนี้บอกเลยว่าโคตรได้กรึบๆแน่ หมุนกันเลย แซ่บ <coughs> แซ่บขนาด ไซส์มินิว่ะนี่แหละ โคตรเท่ ก็วันนี้ก็จบการรีวิวเจ้าหมึกกระดองที่กินแบบในรูปแบบเมี่ยงแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คิวคนดีขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ